โอโบโอเค
ให้กูกินน้ำก่อนก็ไม่ได้
วันนี้ เอาก็มึงบอกพร้อมอ่ะ
อยู่ไหนอะ
มา
สามอ่ะไม่ทันแล้วกูอ่านแล้วก็
ไม่ต้องอ่านแล้วอ่านแล้ว
วันนี้เราก็อยู่กันกับ Jurassic part ที่เท่าไหร่แล้ววะ part ที่แล้วลงถ้ำเจอ diamond จำไม่ได้
part ที่11เอ๊ะ11หรือ12วะ
เฮ้ย12ดิ
ไม่รู้ว่ามึนละมึนหน้า
ประมาณ12นั่นแหละ
เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะฮะ
<laughs>
ไอ้เคน
อีเราขังไว้แล้วเราไปหาเมียใหม่
ไอ้
ขังไว้แล้วไปหา
ขังไว้
โดนฟันดู
เมียใหม่ โคตรจังเลย
โหดร้ายมาก
ขังไว้ขังไว้ขังไว้ <laughs>
กูเมื่อยแล้วนะเนี่ย
เอาดิเอาโบขังไว้ออก
ความแหลกนะฮะ เปิดหาอะไรไม่ติดเลย
โอ้ย สะใจโว้ย ไม่ต้องมองหน้าอย่ามามองหน้าไม่สนิท
ไอ้เคน
อย่ามองหน้า ไม่สนิทจะติดตลกไง
ชี้
แกล้งเมียนะครับโคตรสุดยอดเลย
สาระเลยว่ามึงตายแน่กูบอกไม่ได้นะกูจะฟันหัวมึงให้เละเลย
แกล้งภรรยาโอ้ยออกไม่ได้ออกตีออกมาก็ตีไม่ได้ผมปิดพีพีไว้ครับโอ้ขอทาน
นี่
นี่นะครับนี่คือพ่อบ้านใจกล้านะครับเสี่ยงตายมากแฮชแท็กประมาณ
เราว่าวัวมันเยอะไปวันแหลก ฆ่าทิ้งให้ไป
ก็ตีออกบ้างดิ
เอาออกไม่ทั้งหมดฟาร์มเลย <laughs> ให้มันไม่แน่นนะ
มันขุดดิมันขุดไปไหนของมันวะนะอันนี้จะขุดมาหาทางเราเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ปิ
วัวนายต้องหายไปทั้งฟาร์ม
ดให้หมดปิดให้หมดให้ออก ให้ออก
วัว ขนาดเอาออกไปแล้วเนี่ยยังเหลืออีกตั้งเยอะวัวโอ้ย ออกไปออกไปแหลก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 ออกไปออกไปเกะกะเกะกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกมา
คิดดูดิเนื้อหนึ่งกองอ่ะวัวยังเหลือตั้งเยอะอ่ะ
อย่าออก
ในเนื้อมันหนึ่งกอง นี่สตันเลยเอาละ
ไปแล้ว กูหนีกลับบ้าน พี่อยู่นี่นะครับกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
มึงโดนกูแน่
ใครเก็บโคไว้มั่ง
ว้ายตายแล้ว
เดี๋ยวนะ
อันนี้
ใครเก็บโคไว้กับตัวเองมั่ง
เนี่ยเต็มในโค้เนี่ยในฟาร์มเนี่ยเอาเลย
ยิ้มหน่อยดิ โอ้ยสัตว์
ก็ไปเอาในฟาร์ม
<laughs>
โอ้ยตัดกันเลยทีเดียว
ทำไมมันมืดๆวะ
ก็พี่อยู่ในถ้ำไงครับแล้วผมไม่ได้ปักไฟอะไรกันไว้ไง
เอากล่องเผาแล้วกันนะ
เอาง่ายๆคือผมอุดพี่ไว้อะวิ
เหลือกล่อง
เค
raptor เรา
น ออก
อะไรเอออะไรเยอะ
เดี๋ยวนะ
พลาดเองครับไม่เชื่อไม่ได้นะ
กูเกลียดมึง
อีโอ้เกลียดแล้วรักเป้าไม่รักเขาหรอไม่รักเขาหรอ
เออรักรักเออ ไอ้ฟัด
ไป
จะออกไงวะเดี๋ยว
<laughs> พี่ออกมาได้พี่ก็กลับบ้านมาไม่ได้อะ วายวาย
ไอ้ฟัดเคน
วาย
เออหาของเล่นไปก่อนก็ได้วะเดี๋ยวค่อยแต่ก็ตายเองอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ตาย
ขุดเพชรไปก่อน
เดี๋ยวก็ตายเอง
ทำไมกูสงสาร
เฮ
อ้าว้
ยอย่าไม่ดีเดี๋ยวนี้ไปเผา
ทำไมมานี่อ่ะ
นี่มานี่ผมพามาเองครับ
มีคนดึงมา
ถ้าเวลากดกลับ home ไม่กดปุ่มอะไรอ่ะ
กด M ฮะแล้วก็ waypoint แล้วก็ teleport to
ไว้ที่ไอที่ที่เราเซ็ตคำว่า home ไว้แล้วก็ teleport to ครับ
อ๋อ
ว่าผมให้โอ
เรา มาล้างฟอสซิลกันดีกว่ามา
ที่ไว้
นำมา2 อัน
ผมได้มาอันหนึ่งนี่ว่ะที่ไปโดของไอโมมา
ไป เราต้องทำไสยศาสตร์นะฮะ1 2เราจะได้ทีเล็กทุกตัวนะ2อันเนี้ย พูดเลยเราจะกดเข้าไป <laughs> มีแอบมาส่องเลยนะโอ้โหเปิดมา
นี่ไงผมได้นี่โมดูเป็นไงเท่ไหม
ทีเล็กกลายพันธุ์
อ๋อ
เท่ไหมดูดิ
อุ้ยได้ตัวหายเนี่ย ทีเล็กกลายพันธุ์ดูดิ
ไปเล่นภาพเหรอ
ทีเล็กกลายพันธุ์
ทีเล็ก <laughs> โคตรเท่เลยทีเล็กพันใหม่ เท่สัส
หัวใจวาวุ่น
ทันเลยวะ
อ๋อคือเป็นทรายครับถ้าเราประชดนะฮะ
อ่าเฮ้ย
ทรายเจริญปุระอะไรเงี้ยรู้จักว่า
อ้าว จักเซ
เป็นตู่ใช่ไหม
พี่รุ่นพี่ไม่รู้จักไม่ได้หรอกแก่ขนาดนี้
เป็นตู่ เป็นตู่
ไอเคนนี่ว่าเมียตัวเองแก่หรือไงวะ
อ้าว ครับ
น้องเคนจิเนาะเป็นตู่
ตู
เป็นตื่อ
่ ตู่ภพธร
ยังพูดไม่จบนะตู่พบถอน
ตู่ภพธรใจเย็นๆใจ
อย่าคิดไกลอย่าคิดไกล
อย่าหาเรื่อง
ได้นะคะ
เดี๋ยวแนวบิน
เดี๋ยวได้โดนอุ้มกัน3 คนนะฮะ
วันที่
ตู่ภพธรไงไอ้นี่ไงนักร้องอ่ะ
กูเกือบลองละ วันที่ วันนี้
อุ้ยมีลาวาด้วยเหรอลงลาวาลงไงอะ
เราจะทำ อะไรกันดีครับ
<laughs> กูเริ่มไกลแล้วเริ่มไกลแล้ว
ไม่เรา ถามว่าเราจะทำอะไรกันดี
อ๋อจะทำอะไรอะทำ Barrett ให้เคนจิไง
เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่เอา Barrett ได้ไหมเอาปืนอื่นได้ไหม
เอาอะไร Desert Eagle
ไม่ snipe อื่นมีไหม
มีดิแต่ใช้ของเยอะกว่า
อ๋องั้นเอา Desert แล้วกัน
Desert Eagle ใช้เท่าไหร่
แรงปะ ไหน
ก็แรงสุดในปืนพกอะมั้ง
หา Desert ไม่เจอ
อยู่หน้าสุดท้ายเลย
ท้ายเลยเหรอ
ดึบดึบดึบ
เนี่ย Desert Eagle
เอ้ย เลยเมื่อกี้เหมือนเจอนี่ไง
มีก๊อกยี่
เห ล็ก 12
แต่ก๊อกรัวสุด
เนี่ยดูก๊อกดิครับแม็กขนาดนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกระหลัวมาก
เฮ้
เอาแล้วมวยโค้งไหนเนี่ย
วันนี้จะมาทำอะไรวะ part นี้ว่าแต่
ครับ
<laughs> ชิวๆแล้วกันมา
ปืนเล่น ลืมล้างฟอสไข่ไอ้ฟอสซิล ฟอสไข่
เราจะไป
เฮ้ยข่าวได้ทีเล็กมา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเพิ่ง
เออปลูกต้นไม้ปลูกไงวะ
ลืมไปเนื้อไม่น่าเผาเยอะเลย เก็บคืนนี่เก็บคืน
ทำไมอ่ะ
เอาไปทำฟอสซิล
ล้าง
อ๋อ
โอเคเอาคืนมา27มีตั้ง3มีตั้ง 60
เอามาเก็บเนื้อที่ยังไม่เผาไว้ tame
อ๋อให้สัตว์กินน่ะเหรอ
tame เลี้ยงไง
เอาตัวอะไรดีเคนจิทำตัวอะไรต่อไปดี
เดี๋ยวผมขอทำทีเล็กผสม100 100%
ทำแมมมอสไหมเอ้ยแมมมอสไม่ได้หรอไม่พอ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้จะอ๋อ
นี่ให้เป็น 100% เลย
ข้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้เป็น100% นะ โดยการจับมันมารวมกัน
อ๋อ อ๋อ
โอเค 100%
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะโอเค
100% จะเป็นยังไงคินจิสีจะสวยใช่ไหมครับ
ไอ้ลืมครับซึ่งถ้าเกิดมาเงี้ย 50% อย่างเงี้ยครับแล้วเราไปใส่เครื่องเนี้ย ต้องเหมือนกันนะฮะใส่ไว้ปุ๊บปุ๊บ 50% มันก็จะลง
เครื่อง 100% สีจะสวยมาก
แล้ว 100% มันจะดีครบดีทุกอย่างนะครับนี่มันจะ 100%
นี่ไททัน100%ไก่นะ ไททันเอเลน100%
ไก่
เฮ้ย เราลืมแปะตรงนี้คินจิ
นั่น
นะดีกว่า
ทำไว้แล้ว
อ้าว
เอาเนื้อปะ
The fuck
อุ้ยแกะแกะ
เอาเนื้อไปอ่ะ
เอ้ย
ให้พี่นุ่นลองทำไดโนเสาร์มาพี่นุ่นมาทำดิ
<laughs> อ๋อผมมีเดี๋ยว
มาพี่นุ่นมา
โอ้พี่ลองทำไอ้นี่เล่นก่อนดีกว่าหาแกะเล่นก่อน
ไม่เดี๋ยวพี่มาลองทำไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งก่อนไงล้างให้มันเป็นไข่ออกมา
อ๋อทำไงวะ
โอตัวอะไรให้พี่ดีวะ
ลูกออส
เอาอะไรให้เมียเอ้ยเอาอะไรให้พี่ดีวะ
ตัวน่ารักน่ารักนะ
น่ารักเหรอแมมมอสไหมน่ารักดี
แมมมอสไม่พอมีแค่ 25เอง
โหมันดูตัวใหญ่นะ
ตรงนี้มี25ตรงกล่องเองมีเท่าไหร่
ไม่ทำไข่เฉย หรือจะเอาไอ้นกเอี้ยง หรือเอาไอ้ตัวนี้วาสเตโกอ๋อเกลมีมัด
อืม
เฮ้ยเอ็งเอาแมมมอส2ตัวไปรวมมาดิตรงกล่องรวมเนี่ย
เอาเซเบอร์ทูธ
ไม่มี <laughs> ไม่ใช่อาร์คพี่
ไม่มี เลยพี่ มาผมเอามาให้แล้ว
นี่คอยาวเหรอ
เดี๋ยว เอาเกลมีมัดให้พี่แล้วกันน่ารักดีตัวน่ารักน่ารัก
อ่านชื่อไม่ออกไออ่านเกมมีมัดนะฮะ
ไหน
มันก็อ่านว่าเกลมีมัดจริงๆอ่ะเอ้าแม่งไม่ได้ว่ะ
เกเรลมีมัด
75 พี่คือเนี่ย
ทำไททัน100%เลย
พี่เอาไอ้ เนี้ยหลอดเนี้ยหยิบไป
อ่ะ
แล้วคลิกเข้าไปที่ไอ้ตู้ส้มๆเนี้ยคลิกเข้าไปครับ
คลิกขวานะ
คลิกขวาเข้าไป แล้วเอาไอ้หลอดเนี้ยไว้ใส่ตรงนอนเชเลียนอะไรทักอย่างเนี่ยแหละ
เออ นอน
ช่อง
ทำไก่ไท
เชอร์
เนสเทียน
ทัน
เออ
อะไรทักอย่างใส่ไป
มันเดี๋ยวนะมันมีอะไรให้เลือกก็ไม่รู้อ่ะ
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
อ๋อใส่ อ้าย
อ๋อ
ใส่ยังอุ้ยโทษ
โอ้ยน้ำแตกเลยโทษ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
What the fuck
มาใส่แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวใส่ไปแล้วใช่ไหมครับเอาข้าวพวกเนี้ย ใส่เข้าไปในข้าวเนี่ยใส่เข้าไปในช่องไอ้ฟูติเวตอะไรสักอย่าง
เนื้อเหรอ
ใส่เข้าไปเลยครับใส่ทั้งหมดเลยใส่เข้าไปเลยให้มันไอ้ช่องพวกนี้มันเต็มอ่ะ
แบ่งแป๊บ
ใส่ได้ปะ
ใส่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อโทษเอาไอ้เกลมีมาใส่ตรงฟูติเวตข้างๆกันน้ำแล้วเอาข้าวใส่ไว้ในช่องอันเนี้ยไอ้ดี
เราต้องใช้ความเป็นโกงฮะ พี่นุ่นนะผมให้ขนม
เทียนแทน
แบ่งกัน
เออ
เคนจิให้ไปแล้วนะ
โอ้ลูกออส
ครับน่ะแล้วมันก็จะเกิดมาเป็นแบบนี้ลูกออสแล้วเราก็รอสักพักหนึ่งให้มัน
เดี๋ยวแต่มันเหลือข้าวอยู่ในมือพี่อยู่อ่ะ
ทิ้งไว้ให้ผมเอาไว้ให้ผมเดี๋ยวผมไปเก็บเอง เอามาให้หมดเลยลากออกมาให้หมดเลย เปิดกด E แล้วลากออกนอกหน้าจอ
ได้แมมมอสอ่ะ
โอเค
เย้
รอไปครับ
เฮ้ย
เนี่ยทำแบบนี้ทุกตัวนะพี่เดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่เป็นฟอสซิลเดี๋ยวให้ทำตั้งแต่ฟอสซิลเลย
ใจ เราไปลองยิง Barrett กันดีกว่าครับ
แต่เมื่อกี้พี่เห็นเคนใส่น้ำอะไรลงไปอ่ะ
มันต้องใส่น้ำมันต้องให้มันเต็ม
น้ำเปล่า
ไม่งั้นมันจะไม่เป็นลูกออสอย่างเงี้ยครับ
อ๋อน้ำเปล่า
เพื่อให้ น้ำนะ
น้ำที่ทำให้มันได้แบบ
ผสมนะฮะ
สมอะไรตัว
อ๋อ
ให้เนื้อแข็ง
เพิ่ม
มั่วล้วนๆ
โอ้
อุ้ยเสียง
ผมได้ยินเสียงระเบิด
โคตรแรงแป๊บนึง
มั่วเพราะเสียงปืนครับจริงๆมั่วล้วนๆนะฮะอ่ะมันหายไปแล้วพี่คลิกขวาเข้าไปอีกทีจะเป็นไข่ออกมาเห็นปะ พี่กดลากเข้ามาเลย
ไหน
เปิดเข้าไป ลากเข้ามาในตัวพี่อ่ะพี่เอามาเลี้ยงในนี้เลยก็ได้เนี่ยในเนี้ยเอามานี่นี่
เสียงอะไรตึ้งๆอ่ะ
เสียงปืน
โคตรดัง
มานี่มานี่เดินมานี่
เอาเลี้ยงที่ไหนอ่ะ
มานี่ในห้องในนี้กับผมก็ได้ เฮ้ยกลัวตายว่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าเกิดเลี้ยงในนี้จะตายไหมเนี่ยมวยโคก
หัวร้อน
สร้างกรงอีกครึ่งหนึ่งได้ไหมอ่ะ
นั่นไหน ตัวอะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอาไข่มาให้ผมก่อนเดี๋ยวเอาไข่มาให้ผมก่อนเดี๋ยวจะทำฟาร์มสัตว์แต่ละตัวเลยเกมิมัสเดี๋ยวจะทำฟาร์มมัสอีก
ตัวอะไรอ่ะ ไททันเหรออ๋อเกมมัด
พี่เอาเกมิมัสมาให้ผมกดคิวทิ้งมาเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องนะเขาเก็บไว้ใน
เออ
อ๋อเรามีฟอสซิลอีก37อันยังไม่ได้นี่นี่หว่าลืม
เพื่อน
เฮ้ยลืมแบ่ง
เพื่อน <laughs>
<laughs>
เพื่อนดูมันเรียกแบบเฮ้ยนายต้องเอาไปแค่10อันก็พอเอ้ย10อันก็พอ
มา10 อันก็ยังดี
10อันก็อย่างนี้ล้อเล่
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย10 อันได้10 ตัวเลยมา
บ้าบ้าบ้าเดี๋ยวกูกดเข้าไปรอดูแป๊บ
<laughs> อันแรกไม่เฟลอ้าว
<laughs> อันแรกไม่เฟลพี่มาในห้องมานี่มานี่มานี่
อ้าว ตัวหาเลยเนี่ย
พี่เก็บไอ้ฟอสซิลนี้ไปฟอสซิล
ไหนยังอยู่ไหนเนี่ย
ดินทิสโอ
นี่ในห้องเนี่ย ห้องแลบเนี่ย
โอ้
พี่คลิกเข้าไปอันขวาอันขวาสุดเลย ที่ขวานะเข้าไปที่อันขวา
เดี๋ยวนะคลิกขวาไปไหนอันไหน
เนี่ยไอ้ตู้เนี่ยอันขวาเนี่ย
พี่เคน
นี่เหรอ
ครับ
ไอ้น้ำสีฟ้าเนี่ยนะ
ที่เป็นน้ำเข้าไป
ผมอยากดูเฮดแมนชาโดว์
แล้ว DNA อ่ะ
เอาฟอสซิลไปวางไว้ในช่องสี่ช่องซ้ายมือนะครับวางไว้เลยให้หมดเลยวางไว้ให้หมด แล้วพี่ก็รอดูผลนะครับคอยเก็บอ่ะคอยเก็บออกมา ว่าจะได้ตัว
สรุป 10 อันได้ไม่ถึง
บ้าง โอเค
10 อัน10
แอน
อันได้ไม่ถึง3 ตัว ไอ้ถึงนี่หว่า
พี่เก็บเลยตัวนี้พี่ได้แล้วได้หนึ่งตัวแล้วตัวที่เราเลี้ยงกันเดี๋ยวเอาไปร่วมเกี่ยวกับฟาร์มเราเลยแล้วกัน
ก้อนหิน
ก็ทีเดี๋ยวผมไอ้ของที่ไม่ใช่พวกไอ้ไดโนเสาร์เดี๋ยวผมเก็บให้ครับเอาเก็บไป
อู้
กดชิปค้างแล้วคลิกขวาก็ได้มันจะเก็บไอ้คลิกซ้ายดิมันจะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ตายฟรี
เก็บไว้ เข้าตัวเลย
ไงบอกแล้วเดนทีโอเราโหดนะเว้ย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
กดชิปแล้วคลิกซ้ายใช่ปะ
มันจะเก็บของเข้าตัวทีเดียว
ไปลงถ้ำมันเดือปะ
คลิปค้างอะไรเงี้ยครับ
โอ้
เดี๋ยวถ้าไม่ใช่โอ้โห10ตัวแม่งได้แค่2ตัว
โอ้ยของเต็มทำกล่องเพิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
โคตรคุ้มค่า
ไม่ไหวแล้ว
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงได้อะไร
เก็บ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 
ท้ายละ
มาเล็ด
โอเคได้หินพี่พอพี่ได้เป็นหลอดไงพี่ก็ใส่ช่องเดิมทำแบบเดิมครับใส่ข้าวทิ้งไปให้เอาให้เต็มเลย
ใส่น้
ธนูกากแล้วเก็บไปเอาบาเลตมา
เอาข้าวไม่พอเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาข้าวพี่เวลาพี่เอาข้าวพี่ก็เอามาของหน้าฟาร์มเลยครับ
ำอืม
มาเอาได้
อ๋อไอ้ตองที่มีซอมบี้อยู่เหรอ
เออ ที่เมื่อกี้ที่
ซอมบี้บินไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วฆ่าไปแล้ว
เพราะว่าเข้าไม่ได้ <laughs> นอนไม่ได้
ก็ใส่ให้มันเต็มอ่ะ เต็มย่างอ่ะพี่ใส่ไข่โอเคก็รอไปครับ
ใส่ไข่
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงในกรงนี้เลยเดี๋ยวผมพาไป
เย้น่ารัก
ใส่ไข่
รักปะ
รักอีกเนี่ยน่ารัก
อ้าวไม่ได้พูดกับเราเลย
<laughs>
เสียใจ รักไอ้เต่ามากครับ
เออจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บ
ไปลงถ้ำกันเถอะ
ผมบอกแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยเก่งใจเลย
เปลี่ยนอันนี้เดี๋ยว อันนี้ y เท่าไหร่ y 11อันนี้แหละ
Why what where when why สรุปครับ อะไรยัง
What where when why oh my fucking god
ให้ผมเอาออกสัก7ตัวดีอ่ะ สัก10ตัว เฮ้ยข้าวยังไม่ได้กินเลยหิว
my fucking god
ไม่หิวจุง
กินเลยดิ
เฮ้ยลืมเอาน้ำมา
ไม่กินเลยกินข้าว
โอเค
<laughs>
แม่เอ้ยได้ยังได้แล้ว
เอาไข่มันเอาได้แมมมอสอีกแล้วอะไรวะ
เคนจิ นายเอาน้ำมาให้หน่อยแซ่
โอเคใส่น้ำดิ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ถ้านายจะลงถ้ำด้วยนายก็วาร์ปมาเลย เพราะเราคิดว่าวาร์ปนี้น่าจะมีอะไรดีอยู่มั้ง
เดี๋ยวมีมัดอีกแล้วเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพาพี่เขาไปเลี้ยงแฮร์รี่พอตเตอร์กัน
อ๋อเลี้ยงกรงเดียวกันเลยแล้วกัน
อะไรวะแฮร์รี่พอตเตอร์
จริงมัน horror อะไรทักอย่างไอ้โมงมันเรียกแฮร์รี่พอตเตอร์ผมก็เลยแบบเรียกตามก็ได้ว่าเอาที่มึงสบายใจแล้วกันนะโม
อันนี้มึงสบายใจนะโม
10 ตัวได้ 3ตัวนะครับเหมือนกัน
ก็แฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เฮ้ยเหมือนกันเลยจับมือ
ไอ้ 10 ตัว10ตัวได้4ตัวไอ้ได้ horror อีกแล้วป้าพี่เอาไข่มันออกมา
อยากดูกันนักใช่ไหมจัดให้แล้วโอเคนะเพื่อนรัก
เอาไข่มันมา
ไอเฮอร์เลอร์นี่ แป๊บงั้นเก็บ horror ก่อน ไป้า
ถือไข่มานี่
ตรงนี้เหรอ
เรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มานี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 ่
ไอสีชมพูเนี่ยนะ
ทำไม มันยาวจังวะทำ
เอาการ์ดเดี๋ยวผมเปิดให้เฮ้ยหลบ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  ทำไรไปทำไรแฟนกู มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไปถือหญ้าไปดีกว่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่มานี่
เรามาเปิดถ้ำใหม่นะ
แกโอแก
ทำไมทำไมเคสดูเหมือนลอยลอย
เอากระโดดแกเข้ามาครับ
อันนี้กรงอะไรเนี่ย
ตรงไอ้ horror นั่นแหละไอ้ที่มีไข่นั่นแหละ
เดี๋ยวนี่มัน
เร็วเข้ามาเร็ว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 โอเคขึ้นบันได
ไม่ใช่ไข่ horror นะ
ขึ้นทางไข่เหมือนเดิม ไหนทิ้งไข่ไหมดูดิ
ไม่ใช่ไข่ horror อันเนี้ย
ทิ้งไหมทิ้งไข่ไหมผมดูก่อน เฮ้ยไม่ใช่ อีกมันมีอีกในของพี่อ่ะ
ใช่แต่ยังไม่ได้ผสมไงเนี่ยอยู่เนี่ย
อ้าวเราไม่ผสม horror อ่ะ
ก็มันไม่มีข้าวกันนะพี่บอกให้เคใส่เคให้เอามาใส่
ไม่ผมใส่แล้วพี่เผลอไปผสม
เอาเนื้อก็ได้
อ่า
ซอมบี้มา
ไม่คือผมใส่แล้วเขาใส่พวกไข่อะไรไปแล้วไงผมไปใส่น้ำปุ๊บเต็มปุ๊บเขาก็ไอตัวนั้นมันก็เด้งเลยอ่ะเก็บไว้เดี๋ยวผมไปเก็บให้ในกล่อง กลับไปผสมแล้วไม่บอกโอ้โห
ทำ ก็บอกแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอใช่เหรอโม
เออใช่
ไม่รู้ ไม่รู้
แกไม่ฟัง
ไม่รู้
เห็นปะ
อย่า
กูเมา
ตอบ
อย่าพี่อย่ามามั่วอย่า
เออช่างแม่งเถอะ <laughs> ทำไม่เป็น
แม่งเถอะ
อ่ะเอาข้าวไปใส่ให้เต็ม
ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มตรงไหนดี
ข้าวไปใส่เช
ไหนอะข้าวอยู่ไหม
แล้ว
อืม
เดี๋ยวผมใส่น้ำให้
ถ้าเรามีมดที่ชื่อว่าเอ็กซเรย์นะฮะจะสบายมากนะฮะ
เป็นฝ่ายเติมน้ำโอ้ยอย่ายืนขวางเออผมเป็นฝ่ายเติมน้ำ
รู้สึกเหมือนตัวเยอะๆเออทำไมน้ำมันเริ่มเงี้ย
<laughs> ขอโทษ อ่ะพี่พอข้าวมันเต็มแล้วพี่กดเอาข้าวออกมาก่อนนะข้าวออกมาเดี๋ยวจะเติมน้ำให้เต็มนะมันจะใส่ ละ โอเค3 2
โอ้ my god
เอาข้าวมานี่เอาข้าวมาครับ
หมายอะไร
โอ้ my god ลา
อ่ะ
ถือไม่ก็ถือกด
พีส
control ค้างแล้วกด Q อ่ะมันจะออกมาหมดเลยทีเดียวไม่ต้องบ่อยไป
อ๋อ control ใช่ไหม
จะไทยชิตจะแพ็กดีไหมเนี่ยไม่เอาเดี๋ยว
มายังมายังมายังเย้
รอไปเดี๋ยวผมออกมาเนี่ย
อาจจะมีไดมอนด์ก็ได้แต่เราขี้เกียจหา
เราพี่ก็จำไว้เวลาจะเอาไข่เวลาได้ฟอสซิลมาก็ไปแปลงตรงนู้นแล้วก็มาใช้ใส่เครื่องนี้แล้วก็น้ำในกล่องนี้มีน้ำนะพี่หรือไม่ก็เติมน้ำในนี้ข้างหลังเนี่ย
ไหน
กดผิดอีกแล้วโอ้
กดอะไรเติมน้ำอ่ะ
เนี่ยมาเอาไอ้ bucket ในเนี้ยไอ้เนี่ย bucket อะแล้วกดคลิกขวาถือไว้แล้วกดคลิกขวาแล้วก็เติม
อ๋อ bucket
วิธีเติมก็คลิกเข้าไปอ่ะแล้วก็กด shift ค้างกดที่ bucket เข้าไปมันจะเด้งเข้าไปแล้วเรากดออกมา
โอเค
เอาไข่ horror ออกมา แล้วก็เอาไปวางพี่ถือการ์ดมาปะ
เอามีอยู่มีอยู่
เออนั่นแหละขึ้นไปข้างบนตรงเดิมเลย ไอ้ horror นี่ใช้เนื้อสดใช่ไหม
เนื้อสด
horror
เนื้อวัว
เลี้ยงแบบ ARK เลยป่ะ
แบบเดียวกันเลยครับแต่ว่าคลิกขวาให้
ไม่ใช่ แต่มันไม่ต้องทำให้มันสลบ
เออเราไม่ต้องทำเราแล้วเราทำง่ายๆกดคลิกถือไข่คลิกขวาที่พื้นเลยครับ
แต่ถ้ามีแบบมอดอาร์คก็ดีนะครับมอดอาร์ค
แล้วก็รอ
Survival เย้เค
พี่เดี๋ยว พี่ถือเนื้อไว้เร็วๆเก็บเร็วเก็บโอเค
เก็บแล้ว
พอมันเกิดปุ๊บพี่คลิกขวาที่ตัวมันนะให้มันแบบขึ้นรูปหัวใจเหมือนว่า not is not sitting sitting มันสักอย่างอ่ะรอไป รอให้มันเกิดก่อน อยู่เฉยๆรอไว้อย่าเพิ่งไปไหนเพิ่งไปไหนอยู่เนี่ยรอหน้านี้ จะ
แทมมิ่งอีกตามเคยเหมือนตอน
ง่ายกว่าอาร์ค
จับ
ตัวแม่งใหญ่กว่าของพวกเรา
เออ
อย่ากิน
อะไรอ่ะ
อย่ากินหัวพี่นุ่นอย่า
เอ้ยมองไม่เห็น
ไปตีมันนะอย่าไปตีมันนะเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
มันจะวิ่งตามพี่ทำไม ไอ้
อ๋อพี่อย่าเพิ่งถือเนื้อก็ได้อย่าเพิ่งถือเนื้อมันจะตามเนื้อไงเพราะว่ารอไปพอมันเกิดขึ้นมาแล้วพี่ค่อยถือแล้วก็คลิกขวาที่ไอ้นี่ให้มัน โตแบบ
กลับไปขุดเดือ
ไปวิ่งตามจริงๆด้วย
มันจะกินเนื้อถ้าพี่เก็บเนื้อไม่ทันเมื่อกี้มันกินไปแล้วนั่นแหละ
โหดร้าย
เอาไม่โหด สัญชาตญาณของสัตว์นะครับ
หน้าตาเหมือนแรปเตอร์เลย
How to train your raptor
<laughs>
How to train your dragon
ไอ้ตอนนั้น อ้าว
มองอะไรไม่เคยเห็นณเดชน์นะครับ ไม่เคยเห็นญาติณเดชน์ใช่ไหม
ยานาเดช
ทรงณเดชน์
น้านะครับน้าเดชน์
ทรงณเดชน์
เราเป็นมนุษย์น้ำเวลาเราลงเราต้องมีน้ำวาง ไม่ใช่แล้ว ไม่มันเกิดนานจังวะมวย
ไม่รู้มันหนาวเปล่า อยากไฟเปล่า
เออว่ะลืมดูเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว ที่ขวาพี่ถือเนื้อสัตว์เราคลิกขวาที่มันอ่ะ ที่ตัวมัน เอ้ยอย่ากินอย่ากินอย่ากินอย่า
ไอ้ก็คิดขวางอ้า
คลิกขวาที่ตัวมันครับ
เดี๋ยว
ว่าทำไมเรียกสัตว์ตัวเองมาไม่ได้วะ
ทำไมมันไม่เห็นมีรูปหัวใจอะไรขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ
ไอ้
พี่อย่
ไง
ลืมเปิด particle
ากินดิประมาณว่าคลิก
เคนทำดิเคนเอาไปเลย
ไม่ได้ถ้ามันจะตามผมไม่ได้
<laughs>
เอาเนื้อไปเอาเนื้อไปเก็บเร็วๆเก็บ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 ดิ
อย่า
เก็บเออ
ร้อนว่ะพัดลมไม่โดน
กดอะไรอ่ะมันไม่ขึ้นอะไรเลย
นึงผม
สั่งพัดลมนี่ไหม
จะลากมันออกมาแป๊บพี่อ่ะ
น่าจะไม่ได้ยิน
ขวาที่มันขวาที่มันถือเนื้อสัตว์แล้วคลิกขวา อย่ากินนี่อย่ากดค้างอย่ากดค้าง
เนี่ยคลิกไม่ได้
ได้ยัง
เนี่ย
แล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเป็นมี owner ยังน่าได้แล้วเลี้ยงได้แล้วก็เก็บเนื้อไว้แล้วก็เวลาจะให้มันอยู่นิ่งก็ขวาที่มันอ่ะอย่าถือเนื้ออย่าถือเนื้อ
ไหนอะเรียกยังไงอะ
ก็ถ้าจะให้มันเดินก็ คลิกขวาที่มันอ่ะ it's not sitting อ่ะให้มันขึ้น not sitting
นี่ อี sitting อะ
เออ it's sitting แสดงให้มันอยู่กับที่เฉยๆถ้าคลิกขวาอีกทีนึงจะเป็นการให้เดิน not sitting
ไดมอนด์มันหายากมากเลยนะ
โอเคกูรู้แล้ว ทำไมไม่ได้
อะไรไม่ได้
ทำไมใช้เชือกหรือให้อะไรไม่ได้เลยแม่งต้องใช้ตัว T-Force ซึ่งอุตส่าห์กูไปเปลี่ยนเป็นเคนจิคุงแล้ว
<laughs>
ที แล้วดูก่อนทุกตัวเป็นด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นด้วยกูแบบ
เออว่ะเฮ้ยของเราไม่เป็นของเราใช้เซนเกนอยู่แล้ว
แล้วตัวเล็กนี่ทำไงให้อาหารไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ต้องรอมันโตเรื่อยๆครับปล่อยมันไว้โอเค G-Force หมดเลยฮะ
เฮ้ยเอาแคตตัสมาแล้วนี่ทำเซรั่มเอา เรายัดแม่งเลย
งั้นเดี๋ยวผมขออภัยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมจะทำให้กลายเป็นตัวใหม่นะครับคุณกูฟูไม่ก็ทำตรงนี้เลยก็ได้อะ
คือเนื้อเหลือต้อง23อันไง
เก็บไว้เก็บไว้
ไม่เหลือเยอะจัง
เก็บไว้กินเอาเองเลย
มาดูวิวัฒนาการของมัน
เอาเนื้อไป
ตัวแม่งโคตรเล็กเลยถ้าเทียบกับของพวกเราอ่ะไมโคร
บัง บัง อ๋อ
งั้นขออนุญาตนะครับ
ฮะทำอะไรวะ
จะฆ่าทิ้งแล้วก็เสกใหม่เพราะว่ามันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว
ฆ่าอะไร ฆ่าตัวไหน
ทุกตัวเลย
ฆ่าทำไมอ่ะ ของเองเหรอ
เพราะมันไม่ใช่ G-Force อ่ะมันผมเข้าตัวอื่นอ่ะแล้วมันไปขึ้นของ G-Force ไอตัวนี้ก็ด้วยเนี่ย
อ๋อ
หมาก็ด้วยงั้นกูฆ่าหมาแม่งเอานี่เอาโอขอโทษนะลูก
อย่า
พ่อเปลี่ยน
ข้าววูบเหรอ
พ่อเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจแล้ว เปลี่ยนตัวเป็น
บ๊ายบาย
แล้วเราจะควรจะทำยังไงต่อ
สองสามีภรรยาคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
What
ขึ้นปีจะฆ่ามาแล้วไงไอ้ฆาตกร
เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน
ใจร้าย
ฆาตกรโหดร้าย <laughs> นี่ตัวเราเนี่ยว่ะ
โวยอะไร จระเข้ด้วยแม่งก็ไม่ใช่ของ
ไม่สองผัวเมียตายอีกแล้วจระเข้คู่เกย์
โคต รเหนื่อยใจ
โอเคคุณเก
จระเข้คู่เกย์ของเรา
ว้า
เด
เดี๋ยวป้า
ดีเด
สายเหลือง
ดีเดดีเด
มันไม่ใช่จระเข้คู่เกย์โม่งมันเป็นเพศผู้
ใช่เหรอผู้กับเมียเอ้ยหรือผู้กับผู้
เออ คู่กับเมีย
กรรมโอ้
อย่า
ทำงานเกย์คู่รักบินไปแล้วแรปเตอร์ก็
เกย์ ตำนานเกย์ว่า
บ๊ายบายเดลต้ากับ ชาลีชับปุยทุย
แฮร์รี่แชปเปอร์ ชื่อเพลง
ชาลีชาลี
ควรจะหา
<laughs> เอาบาเลตมายิงเดี๋ยวเรายิงให้เปล่า เอาเดี๋ยว
เออขอยืมปืนนายหน่อยดิ
โอ้โห
โนมาเอาปืนเอนชาร์ด <laughs> ลองดูดิได้ป่าวะ
เอาปืนยิงกันเลยทีเดียว
เฮ้ยอย่าโมกเดี๋ยวตัวนายไปกัดของตัวเราแล้วเลื่อนรถ เอาปืนมา
เออ ปืนยิงก็ไปเท่านั้นแหละ
ยืมหน่อย
เอาไปทำไมมึงไม่ตีเองล่ะ ตีง่ายกว่าไหม
โอ้
ค่าสามเขานี่ด้วยปะเนี่ยสอง
เอออย่า
เฮ้ยไอ้ อันนี้ของ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยรีบเลยอะ
นี่ไม่ใช่ของเราอันนี้ไม่ใช่ของเราฆ่าเลย
กาดดี แม่ง
แต่อันเนี้ยของเรา นี่ก็ของเรา
เอ้าไม่ยิงไม่ได้วะ หรือแม็กไม่มีต้องรีโหลดแม็กก่อน
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ย ชิบหายกัดกันเอง
<laughs> หมดหายเลย
หมดคอก
โอ้เนื้อกระจาย
หมดคอกเลย
หมดปะหมดปะ
แล้วกระจกหายด้วย
หมดคอกปะ
หมดเลยเหลือตัวเดียวของใครวะ
เหลือของใครของเรา
โคตรแบบโคตรเทพอ่ะ
ของใครวะ หมดคอกเลย
ของไอ้เซนเกนนะครับเหลือตัวเดียว
โอเค
ก็บอกแล้วอย่ายิงเดี๋ยวตัวเรามันไปขัดกับของตัวนายแล้วขัดกันเองนายละมึง
แล้วไอ้กรงนี้อ่ะ
ทำไมมึงทำแบบนี้ จะเปลี่ยนกรงมึงให้เป็นกรงตัวอื่นแล้วเนี่ย <laughs> Raptor How to tame to raptor อะไรมั่งแบบอะไร
ลาก่อยนะลู
ไม่
ก
raptor เราไปหมดแล้ว
ตายแล้วอ่ะ
เราเปลี่ยนกรงนั้นไปเลี้ยงตัวอื่นไหม raptor กูบินหมดแล้ว
เหลือตัวเดียว ก็ต้องเลี้ยงใหม่หมดนะครับคราวนี้จะไม่เสก
<laughs> ฆ่าแม่งเลยอะ
เฮ้ย ผมยังอุตส่าห์เหลือ raptor อ้าวไม่เหลือแล้วด้วย
หมดแล้ว
เฮ้ยเหลือปะ
เหลืออยู่
เลี้ยงคอยาวปะเลี้ยงคอยาวปะ
ไม่เหลือ รู้สึก โอ้โหมึงจะเลี้ยงกรงแค่นั้นนะ
กรงนั้นอะ ไททันแล้วกันไททันตัวเล็กอยู่
เอาตลกหรือเปล่าเพื่อนเอาฮาเปล่า
เอาไททันเดี๋ยว เลี้ยงไททันอีก
มีด้วยเหรอ
ไม่มันเป็นนกตัวเล็กๆไททานิส
อ๋อไททันพี่นึกว่าไททันจริง
<laughs> ตูม อ้าวหลุด
ไป ว้า
โอ้จบคลิปเลยแล้วกันมา
ตูม
เอาตัดเลยแล้วกันไปเจอกันนะ
แค่สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายค่ะ